ครับสวัสดีครับวันนี้มาดูงานติดบัวปูนนะครับ บัวปูนเป็นงานตกแต่งนะครับ บัวปูนรอบบ้านบัวปูนเป็นบัวปูนสำเร็จรูปนะครับ บัวปูนสำเร็จก็คือบัวปูนเป็นเป็นปูน ทำแบบสี่เหลี่ยมมานะครับ ความหนาของบัวปูนก็ประมาณ นิ้วครึ่งนะครับกว้าง สี่นิ้วนะครับติดคาดบนล่างนะครับยาวตลอดแนวก็ประมาณ ตัวบ้านรอบบ้านนะประมาณ หกสิบเมตรนะครับหกสิบเมตรบนล่างก็หนึ่งร้อยยี่สิบเมตรนะครับ ตัวด้านหน้าก็จะติดตามขอบหน้าต่างนะครับ ลักษณะการติดบัวปูนก็จะขันสกรูนะครับสกรูเบอร์ เบอร์สิบนะครับ ท่อนนึงก็ยาวสองเมตรก็ ใส่น็อตสามตัวนะครับน็อตตัวนี้ นะครับเจาะหัวแล้วก็คว้านนะครับ คว้านนิดนึงให้หัวฝังแล้วถึงเอา ลักษณะของอุดรอยโป๊นะครับก็ใช้ เป็น ยาแนวนะครับปูนยาแนวโปะเข้าไปทีนึง นะครับตัวขอบที่ติดกับผนังตัวบ้านนะครับสีขาวๆนี่ก็ใช้แดบนะครับ แดบขาวยิง นะครับเก็บรอยต่อเก็บรอยอะไรเรียบร้อยนะครับ นี่ลักษณะบัวปูนนะครับเครื่องมือติดบัวปูนก็จะมีลูกหมูนะครับลูกหมูสว่าน นะครับติดเสร็จก็ไล่ยิงแดบตามเลยนะครับเพื่อความเรียบร้อย นะครับ <coughs> นี่คือการลักษณะการการติดบัวปูน
แค่นั้นน่ะเนาะอยู่กับร้านอย่างเดียวก็พอหรอกไป
นี่เดี๋ยวผมพามาดูบัวปูนนะครับบัวปูนสำเร็จรูปเป็นไงเป็นแบบนี้นะครับ ปกติเมื่อก่อนนี้ก่อนติดบัวปูนก็ติดแล้วก็ เอาน้ำปูนกรอกใส่นะครับข้างในจริงๆแล้วมันก็ไม่ติดกันหรอกนะครับ มันไม่ติดกับผนัง ปัจจุบันนี้ก็ เอาสกรูขันเลยนะครับสกรูสามนิ้ว นะครับเบอร์เบอร์สิบสามนิ้วตัวใหญ่หน่อย นะครับนี่ ลักษณะด้านหน้า ตัวตามขอบหน้าต่างก็จะติดตามขอบหน้าต่างอีกทีนึงนะครับ นี่ก็ติดรอบแล้ว นะครับ ติดบัวปูนก็เป็นการงานตกแต่งอีกทีนึงนะครับเพื่อให้รูปแบบบ้านมันเกิดความสวยงามก็เหมือน ผู้หญิงนะครับมีเขียนคิ้วเขียนตานะครับติดคิ้วติดตาเข้าไป ให้มันเกิดความสวยงาม นะครับ นี่เป็นงานตกแต่ง นะครับก็ค่อยทำในงานฉาบก็เสร็จแล้วนะครับ งานฉาบเสร็จแล้วก็ ปูนก็เริ่มคลายความชื้นออกมาก็ สามารถทยอยไล่กิ้งสีแล้วนะครับ ภายในก็ทยอยไล่กิ้งสี รองพื้นปูนใหม่นะครับ ภายในนะครับ แล้วก็เริ่มขึ้นโครงฝ้านะครับ นี่คืออัปเดตหน้างานนะครับ ช่องด้านข้างเลยเป็นช่อง service นะครับ สามารถเข้าไปดูระบบด้านล่างได้นะครับ นี่เป็นสภาพหน้างานนะปัจจุบันนี้นะครับ งานก็ เข้าเดือนที่สี่นะครับสามเดือนเต็มแล้ว เป็นสามเดือนกับสิบกว่าวันนะครับ ก็งานโครงสร้างงานก่อฉาบเสร็จเรียบร้อยนะครับตอนนี้ก็เริ่มขึ้นฝ้า งานเดินระบบท่อไฟเรียบร้อยนะครับ งานปูกระเบื้องก็ทยอยปูนะครับ ได้ละ นี่คือสภาพหน้างานณปัจจุบันนะครับ โอเคครับพบกันใหม่คลิปหน้าครับชอบกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับสวัสดีครับ